สวัสดีค่ะ หุยวันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย ว้าว เราอยู่กันที่สวนพุทธมณฑลนะคะ นี่ แล้วก็พาเด็กๆมาเดินเล่นกันให้ดูกันเลยทีละตัว นี่ นี่ น้องกวาง Raindeer ต่อมา เป็นพี่ม้า Horse ม้านะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่พี่ม้า แล้วตัวต่อไป เป็นนี่เป็นม้าอีกตัวหนึ่งเป็นม้าสีขาวตัวเล็ก นี่ ต่อมาเป็นช้างเขียว โอ้โห นี่ ว้าว น่ารักมากเลย มีงาด้วยเล็กๆเป็นหมูสีพีชสีส้มเหรอเนี่ย โอ้โหโอ้โหดูขาดูขา นี่ ตัวนี้หมาสีชมพูยกหางขึ้น ว้าว สวยมากๆเลย และสองตัวสุดท้ายเลยนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือพี่ควายกับพี่วัวนั่นเอง นี่ เดินได้ไหมล่ะ นะฮะ เดินไม่ได้ละสิ แต่พวกเราขอตัวกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ